ผมได้ไปที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ ได้พบกับ ผลไม้ชนิดหนึ่งครับ เป็นผลไม้ท้องถิ่นที่หากินได้ไม่ง่ายนัก เขาเรียกกันว่าลูกน้ำนม มีสีม่วง ผลทรงกลม เนื้อเป็นสีขาวอมม่วง เป็นวุ้น รสชาติ หอม หวาน สวยงาม น่าทาน เมล็ดเป็นสีน้ำตาล ลูกน้ำนมหรือหมากยาง หรือหมากน้ำนม หรือบางที่ก็เรียกกันว่า Star Apple จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ เมื่อเราผ่าออกมาก็จะเห็นเนื้อ เป็นสีขาวอมม่วง น่ารับประทาน วิธีรับประทานก็ง่ายๆครับ ใช้ช้อนตัก แล้วก็สามารถที่จะ รับประทานได้เลย หรือจะ ตักเป็นชิ้นๆพอคำ ก็รับประทานได้ครับ ลูกน้ำนม หมากน้ำนม หรือหมากยาง